ทุกคนเราอยู่ที่โรงแรมพูนสุขโฮเทลนะฮะ เลิศมากเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศตลาดราชพฤกษ์สักหน่อยดีไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะทุกคนไป พาไปชมเมืองกันตลาดราชพฤกษ์ซึ่งเดินไปไม่กี่ร้อยเมตรตรงนี้เองทุกคน นี่อวดนะฮะ อวดโรงแรมสวยๆให้โลกรู้นะฮะอะไรดีเราต้องอวดต้องบอกต่อทุกคนนี่ฮะอาหารเช้าปังโป๊ะว่าเวอร์มากอร่อยเวอร์แซ่บเวอร์ทุกคนนี่ฮะ ภูลมโลเหรอภูลมโลอยู่ที่นี่เหรอจ๊ะทุกคน ภูหินล่องกล้าทุกคนรู้จักนะครับ โรงเจ นะครับศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับเนินมะปรางนี่ดังมากเลยใช่ไหมครับตอนนี้ไปอาหารเช้าจะมีตั้งแต่7 โมงถึง 11 โมงก่อนเที่ยงกันเลยทีเดียวเชียวทุกคน นี่จ้ายาย่ายังอยู่ทุกคน นี่ยาย่ายังอยู่ไม่ไปไหนชอบที่นี่ละสิยาย่านี่คือพูนสุขเรสซิเดนต์พูนสุขโฮเทล ที่พักเต็มเห็นไหมฮะนี่ฮะ รถหรูหรานะฮะพรุ่งนี้เช้าเราก็ได้ทานอาหารเช้าแบบกรุบกริบไม่ไปไหนนะพรุ่งนี้เราปักหลักอยู่ที่นี่เนาะ จะได้เคลียร์ memory เดี๋ยวเราพาไปราชพฤกษ์ตลาดตรงนี้ฮะเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวาไปบขส.เรายังไม่ได้ไปถ่ายบรรยากาศแถวบขส.ก็เหมือนกับเป็นคิวรถอะฮะนั่งรถทัวร์ไปไหนนี่ฮะเมืองไทยประกันชีวิตจะอยู่เราโรงแรมเราจะอยู่ข้างหลังเลยทุกคนตรงนั้นจะเป็นด้านหน้าถนนก็จะเป็นถนนมิตรภาพทุกคน ไปบรรยากาศดีมากๆเลยฝนไม่ตกแต่ต้องระวังรถหน่อยเพราะตรงนี้เป็นทางด้านในของอีกเส้นหนึ่งนะฮะคู่ขนานกับถนนมิตรภาพที่จะไปสะพานสูงที่เราไป วัดใหญ่อะฮะตรงนี้เดินไปประมาณ5 6 700 800 เมตรทุกคนจ๋า เรากินข้าวยำปักใต้จากร้านแกงใต้ครัวนครศรีฮะทุกคนก็เลยเดินย่อย ตอนแรกนึกว่าจะไม่ออกมาแล้วจะนั่งไลฟ์สดให้โลกรู้ว่าเราอยู่ที่โรงแรมพูนสุขใช่ไหมออนไลน์ไปแต่มานึกถึงเอ้ามาทั้งทีแต่ละวันมันไม่เหมือนกันนะทุกคนวันนี้มีตลาดนัดศุกร์หน้านี้มีตลาดนัดถ้าเรามาเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องไปติดอยู่ที่อื่นก่อนหรือว่าหลังถูกไหมกว่าจะมาถึงโรงแรมที่จะได้เดินไปตลาดราชพฤกษ์มันไม่ได้ง่ายๆนะฮะฉะนั้นมีโอกาสต้องเดินไปก่อนแต่ละวันแต่ละเวลามันไม่เหมือนกันนะฮะทุกคน เราชอบที่นี่มากเขา ปลูกไม้ดัดเอาไว้เต็มเลยทุกคนนี่ ฮะไม้ดงไม้ดัดเต็มเลยทุกคน มะขงมะขาม นี่ฮะ เต็มเลยทุกคนนี่ ดูสิเยอะมากนะฮะ พูดถึงเมื่อกี้ข้าวยำเขาจะใส่ส้มโอใช่ไหม พูดถึงเพื่อนบ้านของจังหวัดพิษณุโลกก็คือจังหวัดพิจิตรเขาก็มีส้มโอท่าข่อยไง ถูกป่ะคำขวัญประจำจังหวัดของเขาก็มีส้มโอเป็นของดีแต่ว่าพิษณุโลกจะมีส้ม กล้วยอบน้ำกล้วยตากน้ำผึ้งใช่ไหม dry banana นะฮะของบางกระทุ่มนะฮะทุกคน คำขวัญประจำจังหวัดพิษณุโลกเราก็พูดบ่อยเดี๋ยวคนก็จะแบบอีกแล้วเอามาคำขวัญพิจิตรสิทุกคนคำขวัญพิจิตรก็ไม่ได้ไกลพิจิตรกับเพชรบูรณ์พิษณุโลก3จังหวัดนี้ก็เหมือนเป็นจังหวัดเพื่อนบ้านกันที่สนิทกันมากนะฮะก็เขาบอกว่าจังหวัดพิจิตรจะมีคำขวัญถิ่นกำเนิดพระเจ้าเสือ ใช่ไหมฮะ แล้วไงต่อ แข่งเรือยาวประเพณีเพราะว่าที่พิจิตรเขาจะมีประเพณีแข่งเรือยาวที่ดังมากสองวรรคแรกก็ทุกคนคุ้นหูไหมถิ่นกำเนิดพระเจ้าเสือแข่งเรือยาวประเพณี พระเครื่องดีหลวงพ่อเงินโอ้ยมีหลวงพ่อเงินด้วยจังหวัดนี้เขาจะมีหลวงพ่อเพชรด้วยนะฮะทุกคน พระเครื่องดีนี่ฮะถนนพิษณุโลก มิตรภาพ ออกทางนี้ได้เหมือนกันทุกคน นะฮะ พระเครื่องดีหลวงพ่อเงินเพลิดเพลินบึงสีไฟเห็นไหมเพลิดเพลินสัมผัสคำว่าหลวงพ่อเงิน ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชรเขามีทั้งเพชรทั้งเงินนะฮะหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงินนี่ศักดิ์สิทธิ์มากทุกคนเป็นเกจิอาจารย์ดังของจังหวัดพิจิตรทุกคน นะฮะ แล้วไงต่อศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชร รสเด็ด ส้มท่าข่อยก็คือส้มโอ นะฮะส้มโอท่าข่อยเขาดังมากแล้วก็ไงต่อฮะท่าข่อย ข้าวหลามอร่อยลือเรื่องทุกคนเขามีข้าวหลามอร่อยด้วยนะ แล้วก็ไงต่อตำนานเมืองชาละวัน วรรคสุดท้ายก็คือตำนานเมืองชาละวันทุกคน รู้สึกว่าเราจะตกไปวรรคหนึ่งนะทุกคนรสเด็ดส้มท่าข่อย ข้าวเจ้าอร่อยลือเรื่องนะไม่ใช่ข้าวหลามไหมข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเจ้าเขาเป็นแบบ the land of exquisite rice ก็คือเป็นข้าวที่แบบสำคัญอ่ะเป็นลือเรื่องอ่ะนะฮะแล้วก็ทิ้งท้ายว่าตำนานเมืองชาละวัน ชาละวันก็คือเป็นจังหวัดที่มีจระเข้เยอะใช่ไหมสมัยก่อนนะมีไกรทองชาละวันอนุสาวรีย์รูปปั้นนะฮะ คุณน่าไปนะทุกคนจากพิษณุโลกก็ไม่ไกลฮะอันถ้าเกิดใครมาพิษณุโลกก็ไปเที่ยวให้ครบเลยสิเพชรบูรณ์ ก็ไปวัดสมอแคลงก็บอกรอยต่อระหว่างสองจังหวัดพิษณุโลกเหรอเพชรบูรณ์ด้วยเหรอฮะ ทุกคน ก็เอาง่ายๆเลย พิจิตรก็ไม่ไกลถูกไหมตะพงหินตะพานหินนั่งรถไฟผ่านหมดเลยฮะผ่านทั้งตัวเมืองพิจิตรแล้วก็สะพานหินแล้วก็พิษณุโลกก็ผ่านแต่เพชรบูรณ์เนี่ยเราต่อรถไปหน่อยหนึ่งนะฮะขับรถไปก็ได้ใครมีรถส่วนตัว ก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งทุกคน เห็นไหมเราเดินถนนเนี่ยเห็นถนนมิตรภาพไหมฮะนั่นน่ะเดินไปนิดเดียว ก็จะถึงสะพานสูงทุกคน ข้างหน้าก็จะถึงตลาดราชพฤกษ์แล้วนะครับ นี่ไงฮะมิตรภาพซอย2แล้วก็วิทยาลัยมหาลัยพิษณุโลกก็อยู่ตรงข้างหน้านี่แหละที่เราเดินข้ามมาวันนี้จำได้ใช่ไหมครับที่เราเดินรถไฟฮะรถไฟกำลังจะวิ่งตัดหน้าเราอะฮะมัวแต่ถ่ายคลิปเกือบไปแล้ววันนี้ ทุกคนนี่ใกล้ถึงตลาดราชพฤกษ์แล้วเห็นไหมนิดเดียว เมื่อกี้พูดถึงพิจิตรใช่ไหมเพชรบูรณ์เขาก็มีของดีตอนนี้เป็นมรดกโลกไปแล้วอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ส่วนอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนั่นก็ธรรมชาติแล้วก็เขาเป็นเมืองแบบมะขามหวานแล้วก็เขาค้อเขาดังใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มาแรงมากค่ะเพชรบูรณ์ก็ไม่เป็นเพื่อนบ้านติดกันเลยกับพิษณุโลกทุกคนแต่เขาค่อนข้างจะไปลำบากนิดนึงตรงที่ไม่มีทางรถไฟไงสนามบินก็ไม่มีใช่ไหมรู้สึกพิษณุโลกมีหมดเลยทุกคนทั้งรถไฟสนามบินแล้วก็มีราชพฤกษ์ตลาดเย็นพุธศุกร์อาทิตย์ซึ่งเดินไปกลับก็ใกล้กับพูนสุขโฮเทลดูสิพระอาทิตย์กำลังจะอัสดงทุกคนสวยมาก นี่ฮะตลาดราชพฤกษ์จะเป็นแนวแบบนี้เลยข้างในฮะ ก็จะมีข้างด้านนอกเป็นแบบนี้ด้วยนะ ฮะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเนาะ ว้ายมีรถสามล้อขี่ด้วย นี่ฮะทุกคน ตลาดนัดราชพฤกษ์นะฮะพุธศุกร์อาทิตย์จ้ะเห็นไหมบอกแล้ว ด้านนอกก็อลังการด้านในก็จะเป็นแนวตลาดนัดหาซื้อเสื้อไหมทุกคนมีเสื้อคอกระเช้าสวยๆนะจ๊ะ นี่ต้นราชพฤกษ์นะฮะทุกคนตลาดราชพฤกษ์ ไม้ขายจนหัวขาวเลยทุกคนน่ารักมาก เอานึกว่าออกทางนี้ได้นะเนี่ย ไม้ตัวนี้สวย มาทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ ไปเราเดินกลับกันนะฮะทุกคนก็จะไปไลฟ์สดออนไลน์ที่โรงแรมพูนสุขกันนะฮะ และนี่คือตลาดราชพฤกษ์ไนท์มาร์เก็ตทุกคนจ๋า